สวัสดีค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะ มาฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครือเขาหลงในป่ากันค่ะ จากหนังสือที่ชื่อว่าอาถรรพ์แห่งป่าโดยคุณธีรวุฒิปัญญาค่ะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า เครือเขาหลง การเดินทางในป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์มักจะเจอเรื่องแปลกๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทุกครั้งเมื่อสิ่งเหล่านั้นเข้ามาถึงตัวเรา เราก็จะรู้ตัวในทันที แต่ก็มีอาถรรพ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราโดยที่ไม่ทันจะรู้ตัว กว่าจะรู้ได้ก็สายเกินไปเสียแล้ว นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องยากที่จะหลุดพ้นจากบ่วงอาถรรพ์นั้นอีกด้วย หนึ่งสิ่งอาถรรพ์ที่อยากจะนำมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ เครือเขาหลง มันเป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนานในหมู่นักล่องไพร พรานผู้ผ่านการเดินป่ามาอย่างช้านาน ส่วนใหญ่ต่างเคยเจอกับอิทธิฤทธิ์ของเครืออาถรรพ์ชนิดนี้มาด้วยกันทั้งนั้นค่ะ เครือเขาหลงนั้นมันเป็นพันไม้อาถรรพ์ที่มักจะพบกันได้ในป่าลึก เชื่อกันว่ามันเป็นพันไม้ชนิดเดียวที่ได้รับการปกปักรักษาจากเทพยดา ไม้ชนิดนี้จึงมีความศักดิ์สิทธิ์กว่าพันไม้ชนิดอื่นๆ ว่ากันว่าหากใครที่เผลอไปเดินข้ามมันเท่านั้น ก็เป็นอันจะต้องหลงวงเวียนอยู่ในป่า หาทางออกไม่ได้ จนกว่าจะทำการขอขมาลาโทษ หรือไม่ก็ต้องรอให้มีผู้ที่เข้ามาช่วย แม้กระทั่งนก หากหลงบินข้ามต้นเครือเขาหลง ก็จะต้องบินวนอยู่แบบนั้นจนตาย นั่นมันยังไม่รวมบรรดาสัตว์ป่าอีกจำนวนมากนะคะ ที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับเครืออาถรรพ์นี้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผู้ที่มีคาถาอาคม หวาดกลัวแต่อย่างใด ต่างพากันไปตัดเอามาใช้เป็นเครื่องรางกันค่ะ เครือเขาหลงอันนี้เป็นไม้เลื้อยล้มลุกที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นนับสิบสิบปี ลักษณะที่สังเกตได้ง่ายก็คือ มันจะมีใบเดี่ยว รูปวงรี เรียงสลับกันไปมา ปลายของใบมีรูปร่างแหลม ผิวใบด้านบนมีขนสั้นๆขึ้นห่างๆ ผิวใบด้านล่างมีสีน้ำเงิน สีของดอกจะเป็นสีชมพูแกมม่วง มีกลีบรองดอก5กลีบ รวมตัวกันเป็นรูประฆังคว่ำ ส่วนผลทรงกลมขนาดประมาณ1เซนติเมตรสีแดงเข้มจนถึงดำ สำหรับเครือเขาหลงแล้วก็จะมีทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียค่ะ โดยตัวผู้จะมีสีดำ ส่วนตัวเมียจะมีสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะคร่าวๆของเครือเขาหลง ถ้าหากว่าเจอในป่าก็ควรจะหลีกหนีไปให้ไกลเป็นดีที่สุดค่ะ นอกจากนั้นมันยังมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนที่เป็นเครือไม้จะม้วนตัวตามธรรมชาติเป็นรูปบ่วง เรียกกันในหมู่ผู้มีไสยเวทว่า บ่วงนาคบาท ซึ่งส่วนนี้นี่เองค่ะ ที่บรรดาผู้ที่มีอาคาถาอาคม ต้องการจะนำมาเป็นเครื่องราง หรือไม่ก็นำมาประกอบพิธีทางไสยเวท แต่ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆในป่าทั่วไปนะ เชื่อกันว่าต้นเครือเขาหลงมันจะมีมากก็ในป่าดงดิบค่ะ ในบริเวณที่เป็นทางเข้าของเมืองลับแล ในอดีตผู้ที่มีอาคมแก่กล้า มักจะใช้เครือเขาหลงชนิดนี้เป็นมวลสารในการสร้างวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณทางด้านเมตตามหานิยม เสน่หาที่ทำให้ผู้คนที่ต้องมนต์จะหลงไหลในตัวผู้ที่ครอบครอง นอกจากนั้นยังถูกนำไปผูกติดกับเสาประตูคอกวัวหรือว่าคอกควาย เพื่อให้ขโมยเกิดหลงทางหาทางออกไม่ได้ นอกจากนั้นบรรดาร้านค้าต่างๆ ก็ยังนิยมนำวัตถุมงคลที่มีส่วนผสมของเครือเขาหลงมาบูชา เพราะเชื่อว่าจะทำให้ลูกค้าหลงไหล และก็กลับมาซื้อกันเป็นประจำ โดยส่วนมากแล้วมักจะเลือกเอาเครือเขาหลงในวันอังคาร เพราะเชื่อกันว่าฤทธิ์ของมันจะแรงกว่าวันอื่นๆ และก่อนใช้ว่านก็จะมีคาถาเพิ่มพลังให้กับเครือเขาหลงด้วยค่ะ จากคำบอกเล่าของหลวงตาพ่วงนรินโท ที่ได้พูดถึงเรื่องประสบการณ์ที่ต้องตกอยู่ในอาถรรพ์ของเครือเขาหลงครั้งหนึ่งว่า ในครั้งนั้นท่านได้เดินทางธุดงค์ไปยังป่าดงดิบแห่งหนึ่ง เพื่อเจริญภาวนา ซึ่งในตอนแรกนั้นท่านก็เกิดความรู้สึกแปลกๆ กับป่าแห่งนี้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ ท่านยังคงมุ่งทำหน้าที่ของสาวกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป แต่เวลาผ่านไปได้2 คืน 2 วัน ท่านกลับพบว่าตนเองกำลังเดินวนเวียนอยู่บริเวณที่เดิม จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงตอนเที่ยงวันของวันที่3 ท่านรู้สึกเหนื่อยล้าจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ในขณะที่ท่านกำลังนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ ปรากฏว่ามันมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เรียกขึ้นมาว่า หลวงปู่ หลวงปู่ พอลืมตาขึ้นมา ท่านก็เห็นหญิงสาวสวยอยู่ในชุดไทย ซึ่งก็แปลกใจว่าผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในป่าได้ยังไง ท่านจึงถามออกไปว่า เป็นผู้หญิงมาอยู่ในป่าคนเดียวได้อย่างไร ไม่กลัวผีสางนางไม้หรือสัตว์ร้ายหรืออย่างไร ผู้หญิงสาวสวยตอบว่า ไม่กลัวหรอก เพราะเราเป็นเทพรักษาป่าผืนนี้ ใครจะเข้าจะออกป่า ทำดีหรือทำชั่ว ฉันรู้หมด นอกจากนั้นนางยังได้เล่าว่าที่ผ่านมามีคนเข้ามาบุกรุกป่าเป็นจำนวนมาก บางครั้งนางก็แกล้งทำให้ต้นไม้ล้มใส่จนตายก็มี ต่อมานางก็ถามต่อว่า แล้วหลวงปู่เข้ามาที่นี่ทำไม หลวงปู่เข้ามาแสวงธรรม หลวงปู่ตอบทั้งที่รู้ว่าผู้หญิงดังกล่าว รู้ความเป็นไปของเรื่องราวทั้งหมดอยู่แล้ว ธรรมนั้นอยู่ในกายของหลวงปู่ ท่านไม่จำเป็นต้องมาแสวงหาหรอก เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ หลวงปู่รู้ว่าผู้หญิงผู้นี้ตั้งใจจะมาช่วยท่านให้หลุดพ้นจากบ่วงอาถรรพ์ครั้งนี้แน่นอน จึงได้เอ่ยถามว่า ท่านเทพ ทำไมหลวงปู่ออกจากป่าไม่ได้เสียที หรือป่าแห่งนี้มีอาถรรพ์ซ่อนอยู่ ที่หลวงปู่ออกจากป่านี้ไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าท่านนั่งเครือเขาหลงอยู่ แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ผู้มีบารมีสูง ผู้มีคาถาอาคม หรือพรานป่าผู้ชำนาญ หากเดินไปเหยียบหรือข้ามเครือนี้ก็ยังหลงอยู่ในป่าเลย แล้วเครือเขาหลงมันเป็นอย่างไร หลวงปู่ถามด้วยความสงสัย ก็ที่หลวงปู่นั่งทับอยู่นั่นอย่างไง เมื่อหลวงปู่ก้มดูก็พบว่ามันเป็นเถาวัลย์ขนาดเล็กที่พันตามต้นไม้ ก่อนที่ท่านจะออกจากป่าด้วยความช่วยเหลือของเทพประจำ ท่านก็ได้ขออนุญาตนำเมล็ดพันธุ์เครือเขาหลงออกมาด้วย9เมล็ด โดยมีลักษณะเป็นสีดำ ขนาดเท่าปลายนิ้วมือ หลังจากนั้นท่านก็ได้นำมาปลูกไว้ที่วัดป่าภูกระแตชนประทาน บ้านเมืองกลาง ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ท่านได้นำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง และมอบให้กับลูกศิษย์ที่ทำงานรับใช้ประเทศชาติ ซึ่งที่ผ่านมาท่านก็ช่วยให้ลูกศิษย์หลายคนที่ถูกโจรใต้ลอบทำร้ายรอดชีวิตมาได้ โดยก่อนที่ท่านจะมอบของขลังนี้ให้แก่ใคร ผู้นั้นจะต้องถือศีล3ข้อให้ได้ ซึ่งก็คือไม่ลักทรัพย์ ไม่ดื่มเหล้า และไม่พูดปดให้ได้เสียก่อน เครื่องรางถึงจะเกิดผล หลวงปู่สวัสดิ์สิริมงคโล หรือพ่อปู่ฤาษีแห่งวัดเกษตรสุขจังหวัดพะเยา ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เคยประสบพบเจอกับอำนาจเครืออาถรรพ์ชนิดนี้มาก่อน โดยท่านได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งในตอนที่ท่านยังครองตนเป็นฤาษีอยู่นั้น ท่านได้เข้าไปบำเพ็ญภาวนาในป่าลึกแถบเมืองกาญจนบุรี ในขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น จิตของท่านได้เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งประมาณ 5-6 คน กำลังเดินวนไปเวียนมาด้วยท่าทางที่มึนงง เหนื่อยล้าเต็มที หลวงปู่จึงได้เข้าไปพบ ปรากฏว่าเพียงพบหน้าหลวงปู่ ชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็พากันพนมมือกราบขอความช่วยเหลือ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นชายชื่อนายแหวงได้เล่าว่า ตนและพวกได้เข้ามาหาของป่า แต่แปลกที่เดินอยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็นก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม เมื่อมาเจอหลวงปู่ก็อยากจะขอให้หลวงปู่ช่วยเหลือให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่พอทราบเรื่องราว หลวงปู่ก็ได้นั่งสมาธิกำหนดจิต จนรู้ว่าคนเหล่านี้ได้เผลอข้ามเครือเขาหลง จึงทำให้เกิดอาถรรพ์ดังกล่าวขึ้น ซึ่งหากสังเกตว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเครือเขาหลง จะเห็นว่ามีซากสัตว์จำนวนมากที่ตายเพราะเครืออาถรรพ์นี้ เมื่อรู้เช่นนั้น หลวงปู่จึงได้กำหนดจิตอีกครั้ง เพื่อขอขมากับการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจของชาวบ้านในครั้งนั้น ไม่นานชาวบ้านทั้งหมดก็หลุดออกจากอาการมึนงง และสามารถออกจากป่าอาถรรพ์นั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อชาวบ้านออกจากป่าได้แล้ว หลวงปู่ก็ได้ทำพิธีพลีขอลำต้นของเครือเขาหลง ส่วนที่งอโค้งขดตัวเหมือนกับงู ซึ่งผู้มีคาถาอาคมเรียกส่วนนี้ว่าบ่วงนาคบาท และต่อมาท่านก็ได้มีโอกาสบวชเข้ารับใช้พระพุทธศาสนา แล้วท่านก็ได้นำเครือเขาหลงส่วนนั้นไปปลุกเสกอีกที ในปัจจุบันนี้เครือเขาหลงหาได้ยากอย่างยิ่งในป่าเมืองไทย เพราะพรานและผู้ที่มีอาคมแกร่งกล้า พากันออกล่าหาใช้เป็นเครื่องรางของขลังจนเกือบจะหมดแล้วค่ะ แต่ก็มีข่าวลือที่น่าจะเป็นไปได้ว่า เครือเขาหลงนั้นพบได้มากในป่าแถบประเทศลาว โดยในพรานชาวเขาต่างพากันเก็บออกจากป่าลึก เพื่อมาขายให้กับบรรดาผู้ที่ฝักใฝ่ในพลังแห่งว่านอาถรรพ์นี้ และในเมืองไทยอาจจะยังมีเครือเขาหลงให้เห็นอยู่บ้าง โดยจะเป็นเครือเขาหลงที่ถูกปลูกเลี้ยงขึ้นมาเองเสียเป็นส่วนมากค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมจากบรรดาอาจารย์ไสยเวทเท่าไหร่นัก เพราะว่าเครือเขาหลงเหล่านั้นมันมีความอาถรรพ์น้อยกว่าเครือเขาหลงที่ได้จากป่าลึกเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกที่ทุกวันนี้ยังมีผู้คนที่ดั้นด้นเดินทางไกล เพื่อไปค้นหาเครือมหาเสน่ห์ชนิดนี้อยู่ไม่ขาดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องที่ชื่อว่า เครือเขาหลงจากหนังสืออาถรรพ์แห่งป่า โดยคุณธีรวุฒิปัญญาค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องราวจะฝากให้เราเป็นผู้ถ่ายทอดให้ สามารถส่งเรื่องมาได้ที่นี่เลยค่ะ และสำหรับในวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ
ว่าสวยงา ม โดนทำลาย เป็นเท่าทาน ถึงชีวิตที่มีที่จบไป หมดแล้วตัวตนในจิตใจ หมดหวังหมดแรงจะปลุกตัวเองให้ลืมตา เลือดไหลโรยรินออกจากกายลมหายใจ ที่หมดไป และหัวใจ ที่อ่อนแรงนั้นหยุดไป ฉันกลายเป็นแค่วิญญาณ